ไม่พอต้องเหนีย
ขอบคุณครับลูกพี่
นะแต่นี่ก็ไม่ซีกอ่ะฮะนี่ก็ไม่ซีกอ่ะ
ไปนั้นเรื่อยๆล่ะ ได้หนุ่มชัยมาช่วย พุทธะมาโปรด
เดี๋ยวไปแม่
บ้านพี่อาจลงแล้วมั้ง ลงแล้วพ่องเนาะ
แล้วมาลุกเนี่ยนะ
อ๋อ
โล่งไป
โอ้มันจูคอสะพานเลย มันจูคอสะพานเลยอ่ะ
ลูกมาทางเชียงใหม่เนาะ
เออจูคอสะพานเลย
จึงไม่แห้งแล้วนะ
เชียงใหม่แห้งแล้วครับ
ลงมาบ้านเราเนี่ย
อืมมันมันมันโยนเฮาเนาะ
อันนี้ป่าย
นะเสาที่ลุงเขียนไว้อะตอหันเมื่อก่อนยังเห็นตัวหนังสืออยู่ในมิดล่ะ
ครับ
อ่ะโอ้ตัดเมื่อปี ปีสี่หกวันที่สิบเก้าพฤษภาลุงจดไว้เมษา
นั่นเหรอ
สิบเก้าเมษาเออออกหวยบ่อยนะนี่
<laughs> เอา
อ๋อมันให้โชคเก้าหกหกสี่สี่หกตลอดเลยอ่ะ เนี่ย ที่บันทึกไว้ฮัลโหล ฮัลโหล you safe you safe safety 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 no face ท่านมาดู I keep light legs no face you legs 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 okay you no see leg face no okay ท่านมาดู น้ำ ไม่ไม่ถ่ายหน้าท่านเนื่องจาก save บุคคล save บุคคล no face โอเค
โอเค
yes thank you <laughs> ดีละดีละเมื่อก่อนบ้านท่านท่วมนะ นี่ท่านปล่อยออกมาระบาย เจอกันทุกคน ถ่ายทางหลังไม่เป็นไร ท่านเดินไปละ ท่านอยู่ร่วมชุมชนเรา ต่างเป็นหนึ่งในชุมชนเดียวกันเนาะ เจอภัยพิบัติเหมือนกัน โอเคครับ
อันนี้รู้สึกมันจะมาเรื่อยๆนะมา ตอนนี้มันมา
แต่แต่ทรงตัวแล้วแหละเนาะ ถ้าฝนไม่ตก อาทิตย์นี้แห้งละเนาะ ขออาทิตย์นี้อย่ามาลงอีกเถอะ
นั่นหอยอย่างครับหอยใหญ่ครับ
เชอรี่ไหม
พี่
เออเชอรี่หอยเชอรี่ เออเชอรี่เชอรี่ลูกเบลน โอ้เขาก้อยนะบางคนก้อย ก้อยหอยเชอรี่
<laughs> อร่อย
อร่อย